ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ ในยามบ่ายๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ อากาศข้างนอกนี่ร้อนมากเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธ วันพุธที่ 24 เมษายน 67 นะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดเมื่อวันจันทร์ที่ 22 เนาะ ก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางเนาะ ชุด 2 ตัวหรือว่า 3 ตัวเนี่ย ก็หลุดไปเนาะ แต่ว่ากลุ่มตัวเลขเนาะ จากการสังเกตนะครับ ก็เลขกำลังวันเนี่ยนะครับ <coughs> มีนะ มีในตารางเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการดึงมาวางเนี่ยไม่ตรงตำแหน่งเนาะ ส่วนเลขเด่นเนี่ย เด่นนี่มา 2 ตัวนะครับ งวดก่อนหน้านู้นนี่มา 3 ตัว งวดนี้มา 2 ตัวนะครับ ก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนแนวการวิเคราะห์ไปเนาะ จากการสังเกตนะครับ การสังเกตกลุ่ม 2 กลุ่มเนาะที่เอามาเทียบกันเนี่ย กลุ่มตัวเลขกำลังวันเนี่ยจะมาทุกงวดเลยนะครับ ก็เลยจะมาโฟกัสที่กลุ่มนี้เลยนะครับ สำหรับการวิเคราะห์จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ บางท่านก็อาจจะสงสัยตารางมันแปลกๆไปเนาะ ก็คืออย่างนี้เนาะ หลังจากที่ลุงเอาสูตรเนาะ สูตรมาเทียบกันนะครับ ระหว่างสูตรเหมือนกัน 2 ตัว แล้วก็เอามาเทียบกับเลขกำลังวันนะครับ จากการทำคลิปมาแล้ว ประมาณ 5-6 ครั้งเนาะ จะสังเกตเห็นว่า กลุ่มตัวเลข ที่เข้าบ่อยที่สุดนะครับก็คือเลขกำลังวัน นะครับ ทีนี้ลุงก็เลย เอาตัดเอาสูตรเหมือนกัน2ตัวออกไปเนาะก็เลยจะมาโฟกัส เฉพาะเลขกำลังวันดูเนาะ เอาเฉพาะตัวนี้แหละมาวิเคราะห์เนาะ ได้เลขกำลังวันมาแล้วก็เอามา จัดจับวางเป็นเลขเด่นแล้วก็ชุด2ตัว3ตัวไปเลยนะครับลองดูนะครับ หวยออกวันที่24เนาะงวดวันที่24เมษายนนะครับก็เป็นวันพุธนะครับ เลขกำลังวันเนาะวันพุธนะครับ วันพุธนะ มันก็จะมี สองกลุ่มนะครับกลุ่มก็คือ กลุ่มเด่น กลุ่มเด่นแล้วก็กลุ่ม รองเนาะ นะครับ ใน รอบนี้นะครับกลุ่มตัวเลขในตารางเนาะก็จะมี เด่นนะครับที่มาบ่อยกว่าตัวอื่นก็จะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือ2เนาะ2กับ8นะครับ ส่วน รอง ก็คือตัวที่มา น้อยกว่า2ตัวนี้นะครับก็จะมี ลุงก็จะเรียงตามลำดับก็คือจาก ตัวเลขที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี 1เนาะ มี1มี3มี7แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ0นะครับ นี่ก็คือเลขกำลังวันของวันพุธในงวดวันที่24 เมษายน 67 นะครับ ทีนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะครับ ตัวที่มาบ่อยเนาะหรือตำแหน่งที่มาบ่อยนะครับ เอามาเป็นเลขเด่นก่อนเนาะ ซึ่งงวดประจำวันที่24 เมษายนเนาะ ลุงจะให้เด่นไว้นะครับ อยู่ที่1เนาะ1 2 3แล้วก็8เนาะ นี่คือเด่นเนาะทีนี้ก็มาดู มาจับชุดดูนะครับโดยใช้กลุ่มตัวเลขดังกล่าวเนาะ จับชุดนะครับโดยจะเริ่มจาก ตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไป ก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ08เนาะ08 12 13 17 18เนาะ <coughs> แล้วก็23 27 82 83แล้วก็87เนาะ ทีนี้มาดู3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี187 308 382 718แล้วก็783นี่ก็เป็นตัวเลขเนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์จากตารางเลขกำลังวันนะครับ หรือว่า พี่น้อง FC นะครับ มองเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ หรือมีความเห็นนะครับที่แตกต่างออกจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ลุงตั่นจะเอามาแค่ตารางเดียวนะครับก็คือตารางเลขกำลังวันนะครับ มาวิเคราะห์เนาะหรือว่ามาโฟกัสนะว่า มีตัวเลขชุดไหนนะครับอยู่ใน แถวแต่ละแถวเนาะแล้วก็ไปเปรียบเทียบสถิตินะครับสถิติที่ลุงได้ทำคลิปมาประมาณ 5-6 งวดนะครับว่า แถวไหน ที่มาบ่อยที่สุดก็จะดึงนะครับตัวเลขนั้นมาวางเป็นชุด2ตัว3ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดกันแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ